สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้เรามาดู Honda Accord รถปี 2000 กันบ้างนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ สีสวยๆนะคะ ทุกคนสีเงาวิ้งวิ้งนะคะ สีดำเงาดุดันนะคะทำให้แบบ ดูมีอำนาจอะไรประมาณนี้ปะคะ สีสวยรอบคัน แอร์เย็นนะคะคันนี้ แอร์เย็นเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ สำหรับรอบๆตัวรถนะคะ เราก็มาค่อยๆดูกันไปนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เบอร์โทรเจ้าของเราก็ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะคะ ภายในนะคะคอนโซลหน้ายังสวยๆอยู่นะคะ ราคาตามสภาพเนาะ ก็เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะทำให้ดูหรูดูดีขึ้นมาสะอาดตานะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องค่ะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ